สวัสดีครับผมเชฟปูครับวันนี้ผมเดินทางมาที่บางบ่อนะมาร้านพูวายครับมาหาเชฟอ้อย Top Chef จริงๆก็ไม่ได้อยากมาหรอกมันไกลแต่ว่าแม่เขาบอกว่าเขามีอาหารอร่อยๆแล้วก็จะเลี้ยงผมฟรีด้วยผมก็จะเข้าไปดูหน่อยนะว่าร้านที่เขาเปิดใหม่เนี่ยหน้าตาเขาเป็นยังไงนี่มากับกะทิด้วยนี่กะทิ bye bye กล้องหน่อย bye bye มากับกะทิด้วยกะทิหิวยัง เดี๋ยวเข้าไปส่องร้านเขาหน่อยนะไปรีวิวร้านเขาหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะ
คือชีวิตเราจะถ่ายกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่เราง่ายๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในร้านเขามีอะไรบ้างเพิ่งมาครั้งแรกไม่เคยมา แบบไฮโซมากมีปุ่มกดกดปุ๊บแล้วก็เปิดปั๊บเลยตื่นเต้นอ่ะแค่เดินมาเจอปุ่มตื่นเต้นแล้วเนี่ยตอนนี้โอ้โหเดี๋ยวนี้มันหนีบป่ะเนี่ยแม่ หนีบมือ
แถวนู้นยังไม่ต้องถ่ายแล้วลูกเขายังไม่เสร็จ
เดี๋ยวที่ยังไม่ได้ต่อไมค์เลยก็ตอนนี้ครับผมนั่งอยู่ในร้านด้านในของพูวายนะเขาจะมีโซนที่เป็นห้องแอร์นะครับแล้วก็มีโซนด้านบนที่เป็นแบบ rooftop เหมือนดาดฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะต้องบอกเลยว่าขนาดไซส์ร้านเนี่ยเป็นไซส์ที่แบบเชฟหลายๆคนใฝ่ฝันนะไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปครับแล้วก็บอกเลยวันนี้ขับรถมาเนี่ยคุ้มแน่นอนเพราะว่ามาชิมอาหารฝีมือแม่อ้อย Top Chef นะครับผมมาเนี่ยผมไม่ได้สั่งอะไรเลยนะคือเหมือนโอมากาเสะเลยแม่อยากจัดอะไรมาเดี๋ยวเรามาลองดูว่าเขาจะมีอาหารอะไรให้ชิมบ้างปล่อยไปตาม feel เลย อยากจัดอะไรจัดมาเลยครับกินได้ทุกอย่าง
ไอเนี้ยอยากนำเสนอผัดผงกะหรี่ซอสไข่เค็มไม่มีที่อื่นนะเว้ย
กินได้หมดเลย
ตำไหลบัวลูกกินป่ะยำส้มโอมาเดี๋ยวสั่งให้ดีกว่า
กินได้หมด ให้ผมสั่งไม่พ้นกะเพรา
ยำส้มโอ
แต่ก็น่ากินทุกอย่าง
เอ็นไก่ทอด
อะไรอีกดีแม่
แล้วแต่เลยอร่อยทุกอย่างเลย
ผัดสามหอม
แต่สั่งต้มยำไม่เอาเผ็ดแดกต้มจืดไหม
ออกไปพูดข้างนอกลูกค้าอยู่นะ
อยากกินอะไรจดไปเลยลูก
คนนี้ก็เยอะแล้วนะแม่
แล้วแต่แกงปลาพริกขี้หนูแน่เห็นไหม
เออ
ขาหมูชุดใหญ่
เฮ้ยเมื่อกี้ยังให้ลดน้ำหนักอยู่เลย
ไม่อันนี้ขาหมูที่นี่ไม่อ้วน
อ๋อทำไมมันเป็นขาหมูลีนเหรอ
ขาหมูคลีน เดี๋ยวสั่งเสร็จแล้วเข้าครัวเองน้อง
เฮ้ยจริงเหรอไปถ่ายได้ไหม
เดี๋ยวเราเข้าด้วย
ไม่ต้อง
ไม่ไปถ่ายหน้าไม่ได้ถ่ายวิธีการทำ
แม่งไปรักสูตรกู
โอ้ยไม่เอาสูตรหรอกตอนนี้งงสูตรไปหมดแล้ว
เห็นไหมเรากินของเล่นไหม คุยกันไปก่อนเดี๋ยวเข้าครัวแป๊บเดียวเข้ามาดูอาจะมาดูก็มา
ครับ เดี๋ยวอินเสิร์ตบรรยากาศรอบๆร้านให้ดูแล้วก็เดี๋ยวไปแอบดูด้วยว่าลีลาท่าทางของแม่อ้อยเนี่ยเขาจะเป็นยังไงยังทำกับข้าวไหวอยู่ไหม
ตำทอดกุ้งขาหมูเยอรมันชุดใหญ่ผัดสามหอมยำส้มโอใบชะพูโบราณแหนมเอ็นไก่ทอดแกงปูชะพูลุยไปสั่งมาจ้ามะละกอทอดหรือยังตอนนี้ทอดมะละกอมาก่อนตำน้ำก่อนเลย
โอนลงไหน เข้าได้แล้วครับ
นั่นแหละต้องผัดให้แห้งนะเชฟเห็นไหมผัดกะเพรามันต้องผัดแห้งๆอย่างนี้
โอ้โห ไม่แซ่บไม่ใช่แม่
ขอนมหน่อยแล้วเด็กเอ้ย ไปลูกออกได้แล้ว ส้มตำทอดอยู่ตรงนี้นะลูกวางกุ้งแล้วได้ยังไงปูอ่ะ ไปลูกออกเร็ว ไปลูก
นี่ส้มตำทอดนี้ชอบเพราะว่ารสชาตินี่แบบจัดจ้านนะคือแบบมันไม่ใช่ส้มตำทอดที่แบบรสชาติกลางๆอ่ะอันนี้คือส้มตำเลยน้ำส้มตำจริงๆนะ
จะทำยังไงก็ได้ลูกสบายใจด้วย ไม่ให้ลูก เมื่อคืนนี้งานยุ่งไงกลับถึงบ้านตี
อืม
2
ทอดไก่ทอดดูแป้งนะแป้งมันพองเห็นไหม
แล้วแต่ลูกเลยนะลูกนะ
มันพองมันฟูเวลากัดเข้าไปมันไม่ได้เป็นแป้งก้อนๆ
ถ้าจะเรียนใหม่ แต่วิชานี้มัน
อ๋อแป้งดีมากแป้ง
ก็ลองเอาใหม่ไหมคะคนดีของแม่
ผักสามเหม็นหากินยากนะเขาเอาสตอนะแล้วก็มีชะอมแล้วก็มีไอ
ดับแล้วเรียนก่อน ไม่เอาลูกสบายใจ
เขาก็มีกระเทียมดองเนี่ยมาผัดรวมกันครับ
งั้นเดี๋ยวแม่ไลน์ไปบอกคืนนี้เนาะ
แม่นี่คุย
แล้วมีอะไรไหมลูก
ไม่ดูกล้องเลยเนี่ยเห็นไหมเขามาผัดรวมกันอันนี้ชอบมากเลยแต่บางร้านเขาก็ใส่พริกเข้าไปด้วยนะแบบเผ็ดๆหน่อยนะแต่อันเนี้ยมันแบบมันหอมกระทะไง อิจฉาก็ตามมา
ไม่ใช่หอมกระทะเรากูผักไหม
อะไร พูวายบางบ่อเปิดปิดกี่โมงนะแม่ตี 5
เปิด ถ้างั้นกูไม่ต้องนอนแล้วทั้งคืนนะเปิด 11 โมงปิด 4 ทุ่มครึ่ง
สี่ทุ่มครึ่งเองเหรอ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ปิด 5 ทุ่มครึ่ง
เฮ้ยเขาปิดได้ถึงตี 2ไม่ใช่เหรอ
ก็นะไม่ต้องหรอกก็เนี่ยอยากไม่อยากโดนจับเหมือนกันแหละกะจะขอปิดถึงตี 3แล้วเขาจะว่ายังไงหรือเปล่า
ไม่ว่าหรอกแม่มากับข้าวมันเต็มโต๊ะขนาดนี้
น้องชายมาทั้งทีต้องให้มันกินเต็มที่ถ้ามันกินไม่เต็มที่นะไอ้คนนี้มันพูดเยอะเราต้องให้มันอิ่มอิ่มแล้วมันหลับไปเลย
ผมมึงรู้ตัวเองนะว่าเป็นคนพูดเยอะนะไม่เคยรู้สึกตัวเองมาก่อนแล้ว
กุ้งที่สดเด้งดึงๆเนี่ยถ้าตกนี่เด้งถึงหลังคาเลยนะ นะกุ้งสด
ตอนนี้แช่ฟอร์มาลีนหรือว่า <laughs> ล้างยังไงมันถึงเด้งอย่างนี้
อ๋อ ก็มีฟอร์มาลีนนิดหน่อย เอ้ยไม่ใช่แป้งมันลูก
ขอ trick สักหน่อย trick ล้างกุ้ง
ถ้าคนอื่นเขาใช้มันแม่ใช้น้ำส้มใส่ชูเขาไวๆนะเขาปุ๊บแล้วไหลน้ำเลยปุ๊บไม่ใช้แป้งมันจะมาเราไปผัดหนูสังเกตไหมมันจะเลือกๆอ่ะ
อ๋อ อืม มันเด้งข้างใน
ไม่ใช้แล้วก็ใช้ไฟแรงๆลวกเหมือนที่กะทิเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยไฟแรงๆแล้วลวกแป๊บเดียวเลยนะ
อืม อืม มี insert ประกอบแล้วใช่ไหมถ้าเกิดอยากรู้มากกว่านี้ก็ต้องมากินข้าวที่ร้านมาอุดหนุนครับแล้วก็มาถามแม่ยอมบอกหมดทุกอย่างสูตร
บอกเขาสั่ง 5,000 ขึ้นไปนะ
เฮีย
คุณเลนคุณเลน
เดี๋ยวมาสัมภาษณ์กะทิบ้างว่าทั้งโต๊ะเนี่ยกะทิชอบเมนูไหนมากที่สุด
กะทินะชอบเมนูส้มตำทอดมากที่สุดเลย แล้วก็มีขาหมูเยอรมันทอดยำส้มโอนี่ก็ดีนะ ชอบต้มยำปลาแม่คือแซ่บสุด คือมาที่นี่แซ่บทุกเมนู จัดจ้านทุกเมนูทุกคน
ไม่แม่เขาบอกว่าเขาไปเลือกซื้อของเองนะคืออันนี้สังเกตได้คือต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ว่า ใน1ปีเนี่ยเราเข้าไปชิมอาหารในโรงแรมกับร้านอาหารเนี่ยน่าจะประมาณ200ที่เลยนะปลาเนี่ยคือเขาต้องเลือกมาวันต่อวันจริงๆไม่ได้ frozen นานเพราะว่าไม่งั้นเขาลวกอ่ะชิ้นขนาดนี้มันแตกแน่นอนมัน
ดูดิปลานี่ยังเป็นชิ้นอยู่เลย
เป็นก้อนๆหน่อย คืออย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ปลาสดหรือมันเป็นปลา frozen มาอย่างเงี้ยมันก็ต้องแตกมันไม่มีทางเนื้อแน่นขนาดเนี้ยนะ
ใช่ อร่อยมาก อร่อยมากทุกคนต้องมากินให้ได้นะคะ